หลงเสน่ห์นางไม้ เรื่องราวต่อไปนี้ยายสนเป็นคนถ่ายทอดเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อสมัยปีพ.ศ. 2539 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ในหมู่บ้านตำบลเล็กๆตำบลหนึ่ง ยายสนแกมีอาชีพเป็นชาวนา อาศัยอยู่กับลูกชายคนหนึ่งชื่อเทือง ในบ้านไม้เล็กๆในหมู่บ้าน จนตาโส ผัวของยายสน หรือก็พ่อแท้ๆของนายเทืองตายไปตั้งแต่นายเทืองยังอายุไม่กี่สิบปี ยายสนก็เลยต้องทำงานหนักเป็นเสาหลักให้ลูกชายเพียงคนเดียว แต่แกก็บอกว่าแกโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง คือลูกชายตัวเองเป็นคนที่ขยันทำมาหากินมากๆหนักเอาเบาสู้ เพื่อที่จะให้แม่ได้สบายขึ้น จนตอนนี้นายเทืองลูกชายแกโตเป็นหนุ่มใหญ่เต็มตัว รูปร่างหน้าตาค่อนข้างดี มีแต่คนอยากได้ไปเป็นลูกเขย แต่ว่าลูกชายแกไม่สนใจใครเลยสักคน นายเทืองมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ถ้าคนในหมู่บ้านเขามาจ้างให้ไปทำงานให้ นายเทืองก็จะไปทำให้ทันที ได้เงินมาก็เอาให้แม่หมด ไม่เคยเก็บไว้กับตัวสักบาท หมู่บ้านของยายสนเล็กมาก เล็กถึงขนาดไม่มีวัดประจำหมู่บ้าน เวลาจะไปทำบุญที่วัด อยากจะตักบาตร ก็ต้องไปที่หมู่บ้านข้างๆที่ใหญ่กว่า ห่างจากหมู่บ้านที่ยายสนอยู่ประมาณ2 กิโล ทางที่ใช้เดินเท้าสัญจรของชาวบ้านชนบทพื้นที่ห่างไกลในสมัยนั้น ก็เป็นถนนดินแดง สองข้างทางมีแค่ทุ่งนาข้าวกับต้นไม้อยู่รอบๆ ยายสนเคยไปทำบุญบ้างบางครั้ง แต่พอแก่ตัวลง ปั่นจักรยานไม่ไหว แกก็เลยไม่ไป จนถึงช่วงที่เป็นงานวัด ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านข้างๆเขาจัดขึ้น มีทั้งฉายหนังกลางแปลง และอีกหลายอย่างที่งานวัดทั่วไปเขามี และด้วยความที่แถวๆบ้าน ไม่ได้มีงานวัดมานานมากแล้ว พอชาวบ้านหมู่บ้านใกล้เคียงได้ยินข่าว ก็พากันตื่นเต้นดีใจ เตรียมตัวกันไปงานวัด ตอนนั้นยายสนบอกว่าอยากไปเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่อยากให้ลูกชายเหนื่อย ปั่นจักรยานไปส่ง แกก็เลยเลือกไม่ไปดีกว่า งานวัดจะจัดขึ้นทั้งหมด4 คืน เขาว่ามีหนังฉายทุกคืน คืนวันแรกที่จัด แทบจะทุกคนในหมู่บ้านของแกเลย ไปงานวัด เดินกันไปเป็นกลุ่มช่วงหัวค่ำบ้าง ปั่นจักรยานไปกันเองบ้าง แต่ลูกชายของแกก็ยืนยันคำเดิม ไม่อยากไป เปลืองเงิน ในหมู่บ้านตอนนั้นก็เลยค่อนข้างเงียบและก็วังเวงกว่าปกติเพราะทุกคนไปอยู่ที่งานวัดกันหมด จนตอนเช้า ยายสนแกกำลังกวาดบ้านตามปกติ ยายเฟื่องเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านข้างๆ แกก็เดินถือขนมที่ซื้อจากงานวัดเมื่อคืนมาให้ยายสน แล้วยายเฟื่องก็เล่าถึงงานวัดให้ฟังหลายเรื่องมันใหญ่ขนาดไหน ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปปีนี้ก็คงอีกหลายปีถึงจะจัดอีก ในตอนที่กำลังคุยกับยายเฟื่องอยู่ นายเทืองก็เดินลงมาจากบ้าน ยายเฟื่องเห็นก็ร้องทักเชิญชวนให้ลูกชายไปอีกเสียง แต่ก็ตามที่คาดไว้ นายเทืองปฏิเสธลูกเดียว ถ้าเที่ยวนะฉันไม่ไปหรอกจ้ะยาย ถ้าไปทำงานหาเงินก็พอว่าหน่อย นายเทืองพูดเชิงหยอกแล้วก็หัวเราะ แต่ตอนนั้น ยายเฟื่องแกตาโตเหมือนคิดอะไรออก แกก็เลยพูดไปว่า นี่ไอ้เทือง นางพิกุลที่บ้านอยู่ท้ายหมู่บ้าน ทำขนมไปขายที่งานวัดโอ้ยขายดิบขายดี วันนี้ก็เลยทำเยอะกว่าเมื่อวาน เขาอยากได้คนหาบของไปส่งที่วัดทั้งขาไปขากลับ แต่ก็ยังหาไม่ได้เลย เอ็งจะไปไหมล่ะ ข้าจะบอกมันให้ แล้วก็เป็นอย่างที่คิด ยายสนแกบอกว่าลูกชายแกหูผึ่ง แล้วก็ตบปากรับคำอย่างดี ยายสนแกแอบดีใจ อย่างน้อยลูกชายก็จะได้มีโอกาสไปเปิดหูเปิดตาซะบ้างเผื่อจะได้ลูกสะใภ้กลับมา แกจะได้รีบอุ้มหลาน ในตอนบ่าย นายเทืองรีบอาบน้ำอาบท่า ปั่นจักรยานไปที่บ้านนางพิกุลที่กำลังเตรียมของรออยู่แล้ว ตอนไปถึงก็เตรียมของใส่จักรยานบางส่วน แล้วก็ให้พิกุลที่มีศักดิ์เป็นน้าขึ้นมาซ้อนท้าย แต่ของก็ยังไม่หมดอยู่ดี นายเทืองเลยบอกว่าเดี๋ยวตนจะกลับมาขนให้อีกรอบ สำหรับนายเทืองเขาคงคิดว่าเป็นงานที่สบายๆทำแล้วได้เงินแค่ขนของปั่นจักรยานไปมาเท่านั้น เมื่อไปถึงเทืองก็รีบช่วยน้าพิกุลจัดของปั่นจักรยานกลับมาเอาของที่หมู่บ้านอีกรอบ จนในที่สุดรอบที่สองก็ขนของหมด แล้วก็มาถึงงานวัดช่วงเย็นๆตอนนั้นคนก็เริ่มทยอยมางานบ้างแล้วเพราะว่าส่วนมากจะเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนมา เขาก็เลยเผื่อเวลาในการเดิน แต่ถ้าหมู่บ้านไหนที่ชาวบ้านบางคนค่อนข้างมีเงิน เขาก็จะพากันนั่งรถกระบะ นายเทืองรีบจัดของช่วยนาพิกุลขายของจนหมดเกลี้ยง ภายในเวลาไม่กี่ทุ่ม ด้วยความที่นาพิกุลแกอยากจะอยู่ดูหนังกลางแปลงต่อ ก็เลยจะขนของกลับเองบางส่วน โดยจะเดินกลับกับคนในหมู่บ้าน เพราะน้าพิกุลรู้ว่ายังไงเทืองก็ไม่อยู่ต่อแน่ๆแกก็เลยให้เงินค่าจ้างไว้ แล้วก็ไหว้วานว่า ถ้ากลับก่อนก็ให้เอาของอีกส่วนกลับไปไว้ที่บ้านแกให้ด้วย เทืองเดินซื้อขนมแค่แป๊บเดียว เลือกเอาแต่อันที่แม่ชอบ จากนั้นเขาก็ปั่นจักรยานกลับบ้าน ยายสนนอนอยู่บนบ้าน พอได้ยินเสียงที่คุ้นเคย แกก็ลุกเดินออกมาดู เห็นว่าเป็นเงาลูกชาย จอดจักรยานไว้ แล้วก็เดินขึ้นบ้าน ตอนนั้นแกยืนรออยู่บนบ้านแล้ว พอนายเทืองเดินขึ้นบ้านมาเห็นแม่ เขาก็เอาขนมมาให้ แล้วก็เดินเข้าไปในห้องนอนของตัวเอง ยายสนบอกว่า ตอนที่นายเทืองเดินผ่านไป แกคิดในใจ แกน่าจะได้ลูกสะใภ้เร็วๆนี้ เพราะได้กลิ่นน้ำอบน้ำร่ำหอมๆ ที่ผู้หญิงเขาใช้กัน แล้วลูกชายของแกไม่เคยใช้ อีกอย่าง เห็นว่านายเทืองยิ้มยิ้มเมอเมอ ฮัมเพลงอารมณ์ดีอีกด้วย เช้ามายายสนตื่นแต่เช้าเหมือนเดิม ลุกมาหุงข้าวทำกับข้าวรอลูกชาย ตอนที่นั่งกินข้าวยายสนแกก็เลยลองแอบถามดูเรื่องเมื่อคืน ไปงานวัดเป็นยังไงบ้าง คนเยอะไหม นายเทืองก็ตอบไปตามความจริง ทั้งสองคุยกันไปเรื่อย อยู่ๆนายเทืองก็พูดออกมาเองว่า ตนมีผู้หญิงที่ชอบแล้วคนหนึ่ง เจอกันระหว่างทางนี่แหละ เห็นว่าสวย กิริยาท่าทางก็เรียบร้อย อยากให้แม่ไปสู่ขอให้ ยายสนได้ยินก็ตะกุกตะกักนิดหน่อย ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัยหนุ่มใหญ่ ลูกชายของแกไม่เคยมองผู้หญิงคนไหนสักคน แต่ทำไมที่มันจะรักจะสนใจ มันถึงได้ปุ๊บปั๊บไปสู่ขอเลย ทั้งๆที่แม่เองก็ยังไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นหน้า บ่ายๆ เห็นว่านายเทืองอาบน้ำแต่งตัวปะแป้งอย่างดี แล้วก็ปั่นจักรยานออกจากบ้านไป ยายสนก็นึกว่าลูกชายไปรับจ้างขนของให้นางพิกุลอีก ก็เลยไม่ได้พูดอะไร จนช่วงเย็น แกเดินไปบ้านยายเฟื่อง เห็นพิกุลมานั่งเล่นกับยายเฟื่อง ก็แปลกใจ ทำไมพิกุลถึงยังไม่ไปงานวัดอีก พิกุลบอกว่า วันนี้ไม่ได้ไปขายของ เพราะเตรียมไม่ทัน คงจะไปอีกทีก็คืนพรุ่งนี้คืนสุดท้าย ยายสนก็เลยเดาเอาว่า วันนี้ลูกชายของแกคงจะนัดสาวคนนั้นเอาไว้แน่ๆ ในดึกคืนนั้น ยายสนบอกว่าแกนอนไม่ค่อยหลับแปลกๆ รู้สึกร้อนเนื้อร้อนใจยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอลูกชายกลับมาบ้านอย่างเดียว จนช่วงเวลาตี 3กว่าๆ แกได้ยินเสียงเหมือนมีคนปั่นจักรยานเข้ามาในเขตบ้าน ได้ยินเสียงฝีเท้า จนได้ยินเสียงประตูห้องข้างๆ แกถึงรู้สึกสบายใจ แล้วก็โล่งใจที่ลูกชายแกกลับบ้านมาแล้ว เช้ามายายสนตื่นแต่เช้าตรู่ หุงข้าวเตรียมไว้ให้ลูก แต่รอจนสาย นายเทืองก็ไม่ตื่นขึ้นมาสักที แกเลยขึ้นไปปลุกบนบ้าน เห็นสภาพลูกชาย นอนไข้ขึ้นตัวสั่น แถมยังมีรอยขีดข่วนอยู่เต็มตัว แกตกใจ รีบหายามาให้กินแล้วก็ทาแผลให้ด้วย วันทั้งวันแกไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะมัวแต่เฝ้าไข้ลูกชาย จนช่วงค่ำ แกก็ปลุกนายเทืองลุกมากินยาแล้วก็เช็ดตัวให้ แต่ว่าไข้ก็ยังไม่ลดลง ตัวก็ร้อนมากกว่าเดิม ยายสนก็เลยจะนอนอยู่หน้าห้องเฝ้าไข้ลูกชาย แกบอกว่าแกต้องลุกมาเช็ดตัวให้นายเทืองบ่อยมากจนแทบไม่ได้นอน จนถึงช่วงตี 3ใกล้จะเช้า แกว่าตอนนั้นแกเผลอหลับ ไปสะดุ้งตื่นอีกที ก็ตอนที่ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก เสียงพูดคุยเชิงหยอกล้ออยู่ใต้ถุนบ้าน แกงงนิดหน่อย ใครมานั่งเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านแก แกก็เลยเดินออกไปดู เห็นเป็นนายเทืองลูกชาย นั่งหัวเราะหัวใคร่ หยอกเย้ากับอากาศที่ว่างเปล่า บรรยากาศตอนนั้นมืดสลัว ทีแรกคิดว่าตาฝาด แต่พอมองดีๆ นายเทืองคุยอยู่คนเดียวจริงๆ แกก็เลยตะโกนเรียก จนนายเทืองสะดุ้ง แล้วก็หันมามองหน้ายายสน แม่ นี่ไง ว่าที่เมียฉันน่ะ นายเทืองยิ้มกว้าง ชี้ไปข้างๆตัวที่ว่างเปล่า ตอนนั้นยายสนบอกว่าแกขนหัวลุกไปหมด ถึงแม้จะมองไม่เห็นอะไรเลย แกรีบไปคว้าตัวลูกชายขึ้นบ้าน ดีที่นายเทืองสลึมสลือเพราะพิษไข้ จึงไม่ได้โต้ตอบอะไร จนกระทั่งแกลากลูกชายขึ้นมาบ้านได้ ก็ล็อกห้องอยู่กับลูกชายในนั้นจนถึงเช้า นายเทืองก็หลับไป เช้ามา แกรีบตื่นขึ้นมาไปหาตาสิมที่เป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้าน เล่าเหตุการณ์ที่เจอเมื่อคืนให้ฟัง คือคนสมัยก่อนที่อยู่ตามบ้านนอกเขาจะเชื่อเรื่องผีสางกันมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นสิ่งไม่ดี ก็จะคิดว่าเป็นฝีมือของผีสางไปหมด ตาสิมพอได้ฟังยายสนเล่า ก็พอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แกเลยอาสาจะไปนิมนต์พระวัดข้างหมู่บ้านมารดน้ำมนต์ให้ไอ้เทือง หรือถ้าไม่มีพระท่านใดว่าง ก็จะเอาน้ำมนต์มาให้กิน ระหว่างนั้นก็ให้ยายสนแกรอที่บ้าน ผ่านไปสักช่วงบ่ายๆ ตาสิมแกก็ถือน้ำมนต์มาให้จริงๆแล้วก็เอาให้เทืองดื่ม ตอนนั้นแกก็ช่วยประคองเทืองด้วย ทันทีที่น้ำมนต์เข้าปาก เทืองก็เหมือนจะชักกระตุกอยู่หลายรอบแล้วก็หมดสติไป ยายสนรู้สึกเหมือนจะขาดใจที่เห็นสภาพลูกชายเป็นอย่างนั้น แผลตามตัวที่เป็นรอยข่วนก็เขียวช้ำไปหมด ดึกคืนนั้นตาสิมแกกำชับยายสนให้ล็อกประตูกับหน้าต่างให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร หรือนายเทืองจะเป็นอะไร ก็ห้ามเปิดประตูออกไปเด็ดขาด จนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้า ยายสนแกยอมรับเลยว่าตอนนั้นค่อนข้างกลัวมากแต่ก็รักแล้วก็เป็นห่วงลูกชายมากกว่า แกบอกว่าแกต้องกินข้าวทำธุระทุกอย่างให้เสร็จก่อนเย็น เสร็จแล้วก็ขึ้นห้องล็อกบ้านให้เรียบร้อย แล้วนั่งมองลูกชายตัวเองอยู่แบบนั้น จนช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่ม จากที่เทืองนอนอยู่นิ่งๆ เขาก็ลุกตื่นขึ้นมานั่ง ยายสนเลยเข้าไปถามว่าหิวไหม นายเทืองไม่ตอบ นั่งนิ่งอยู่แบบนั้นสักพัก แล้วก็ร้องไห้ออกมา หันมาหายายสน บอกให้เปิดประตูให้ที เพราะเมียของตนเข้ามาในบ้านไม่ได้ ยายสนได้ยินก็รู้สึกขนลุกไปด้วย แต่ก็พยายามพูดห้ามพูดปลอบ ถึงอย่างนั้นนายเทืองก็เอาแต่ร้องไห้ พยายามจะลุกขึ้นไปเปิดประตู แต่สุดท้ายก็ล้มลงเพราะพิษไข้ เป็นแบบนี้ทั้งคืน จนถึงประมาณ 5:00 เริ่มจะเช้าแล้ว นายเทืองถึงได้สงบลงและหลับไปได้ ช่วงบ่ายๆของอีกวัน นายเทืองตื่นขึ้นมาก็สลึมสลือ ร้องห่มร้องไห้เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ นายเทืองไม่ได้ร้องไห้หาใครแล้ว แต่ร้องไห้ขอโทษแม่ เกือบตายเพราะไปยุ่งกับสิ่งไม่ดีเข้า ยายสนเห็นลูกชายยกมือพยายามจะก้มกราบ ก็น้ำตาไหลไปด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่อย่างน้อยก็ได้ลูกชายที่มีสติกลับคืนมา นายเทืองพักมาได้ 3-4 วัน กินน้ำมนต์ตลอด จนสุดท้ายก็กลับมาแข็งแรง แล้วเขาก็ได้เล่าให้แม่กับตาสิมที่มาเยี่ยมตนให้ฟังว่า ตอนนั้นเทืองปั่นจักรยานกลับบ้านในช่วงกลางดึก ปั่นมาได้ครึ่งทาง รู้สึกปวดฉี่ ก็เลยแวะฉี่ที่ข้างทาง หันมาอีกที เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก สวยแบบที่ไม่เคยได้เห็นจากไหนมาก่อน มายืนอยู่แถวจักรยานของตัวเอง ก็เลยเดินไปถามว่าเป็นใคร มาจากไหน หลังจากนั้นนายเทืองก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย จำได้แต่เพียงว่าคิดถึงแล้วก็รักผู้หญิงคนนั้นมาก บ่ายของวันนั้น เทืองก็เลยแต่งตัวไปหาผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่ได้นัดเจอกันที่งานวัด ไปเจอกันอยู่ที่ป่าไม้ที่มันอยู่ระหว่างทางไปงานวัด ต้นไม้ค่อนข้างเยอะ มันขูดแขนขาเขาจนเลือดออกไปหมด แต่ในตอนนั้นเทืองไม่ได้สนใจ แค่รู้ว่ารักและคิดถึงต้องตามไปให้ได้ จนมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เห็นผู้หญิงคนนั้นยืนรออยู่ก่อนแล้ว ทั้งสองได้พูดคุยกันจนเย็นย่ำ ในใจของเทืองตอนนั้น ไม่อยากกลับบ้านเลยสักนิด คิดแต่อยากจะอยู่ที่นี่ แล้วก็คุยไปเรื่อยๆ จนถึงช่วงตีสอง เหมือนได้ยินเสียงพ่อที่ตายไปแล้วมาเรียก หันไปมอง ก็เห็นพ่อยืนอยู่จริงๆ แกเข้ามาด่า ไล่ให้เทืองกลับบ้าน ตอนนั้นเทืองก็ลืมไป พ่อตายไปแล้ว แต่ก็เห็นจริงๆว่าพ่อมาตามเขากลับบ้าน เขาก็เลยกลับไปอย่างที่แม่เห็น หลังจากวันนั้นก็เป็นไข้ แต่ก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้น ยืนอยู่หน้าบ้านตลอด เข้าบ้านไม่ได้ เพราะพ่อยืนอยู่หน้าบ้าน กันไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามา จนถึงช่วงกลางคืน เสียงของผู้หญิงคนนั้นร้องโหยหวนหานายเทือง พยายามตะโกนบอกให้เขาเปิดประตูออกมาหา แต่ยังไงก็ทำไม่ได้ จนรู้สึกตัวตื่น ก็รู้สึกไม่ได้รักใคร่เสน่หาผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว ตาสิมที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดบอกว่า เธอเป็นนางไม้ที่อยู่บริเวณนั้น และน่าจะถูกใจในเทืองที่เป็นคนดีและรูปร่างหน้าตาดี ก็เลยพยายามจะเอาไปอยู่ด้วย ดีที่วิญญาณพ่อของนายเทืองมาช่วยอีกแรง ทำให้นายเทืองยังรอดชีวิตอยู่ ซึ่งเหตุการณ์พวกผีสางนางไม้รักมนุษย์เนี่ย มีมาให้เห็นบ่อยๆอยู่แล้ว แล้วบางคนก็ไม่ได้โชคดีอย่างนายเทือง ตายไปเยอะแยะก็มี ยายสนกับนายเทืองฟังแล้วก็เกิดความกลัว กลัวว่านางไม้จะมาหานายเทืองเอาไปอยู่ด้วย แต่ตาสิมบอกว่า ตอนนี้นางไม้ตนนั้นน่าจะไม่กล้ายุ่งอีกแล้ว เพราะตนได้ไปขอสายสิญจน์จากพระอาจารย์มา แล้วก็มัดต้นไม้ต้นนั้นไว้อย่างแน่นหนา คงจะไม่มาอีกแล้ว สองแม่ลูกก็เลยรู้สึกปลอดภัย จนวันเวลาผ่านไป นายเทืองก็ยังไม่สนใจผู้หญิงคนไหน แล้วก็ได้ลาบวชเป็นเวลาหลายปี จากนั้นจึงได้สึกออกมาดูแลแม่จนถึงปัจจุบัน เรื่องราวทั้งหมดที่ยายสนนำมาเล่าให้ฟังก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินและเต็มอิ่มกับเรื่องเล่าในคืนนี้นะคะ